ดู แปลงเนี้ยที่เป็นป่าเนี่ยอยู่ในเขตเราอยู่ทำได้ แต่ต้นข้าวมันไม่ค่อยดี ยามันเยอะเอาไม่ได้หรอกทำไม่ไหว ถ้าเป็นสวนก็ได้เห็นไหมป่าแบบเนี้ยตรงเนี้ยคือที่ยังเหลือมุมเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำอะไร แต่ก่อนก็เป็นนาเนาะเป็นนาห้างไงไม่ได้ทำ นาห้าง ถ่ายรูปถ่ายเลยลุงอิ๋วอะ ถ่ายทุนเบิ่งเห็นหรือยัง แปลงที่เราทำ นี่ไง นี่บอกกกไม้หน้าถึง เด นี่คนสวน เห็นไหมกับที่ดินสวนเนี่ยแปลงนี้เป็นแปลงยาว แต่ยังเหลือตรงนู้นนะตรงนู้นนะที่เป็น นาหางอยู่ที่เขามีคอยเอสนะ หน้ายาวรอไปฮอดเขตแดนคุณนะ เนี่ยยังเหลือตรงนี้ แปลงเล็กเนี้ยคะนาแตกตลอดถ้าตั้งโซนตั้งเทงตรงนี้ก็ได้ตรงกลาง <laughs> แต่ทูนก็บอกลึกไป ทูนก็บอกลึกไป สูงมุมนั้นนะสูง มุมนั้นมันสูง ฟ้านั้นสูง